สบายดีป่ะลุงพอๆกับช่องของแม่ต้าป่ะลุงเอ้ยมื้อนี้ สบายดี FC ทุกท่านเด้อ สุขุสุคนแม่มา เซาะหน่อไม้บ่แม่
ซอย
ซอยหน่อไม้
กับสบายดีพี่น้องสุขุสุคน FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะทุกหมองทุกบอน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็หากะสิลงหากะสิถ่ายคลิปรอบบ่ายพี่น้องเพราะว่ารอบเช้านั้น ไปอัน
สีมัน
ซีดมันพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเฮากับ เพราะว่าเฮาเร่งซีดแต่เช้าหา10 โมงนะ มาแล้วก็เพลียเพลียก็จนว่า
ทุญาเด้อทุญา
ลอยไปเบิดเนื้อเบิดโตเลยแบบ อ่อนเพลียเลย แบบ
แม่น
มันเฮาแบกนักนะเฮาคุยนัก
เป็นลอยๆไปเลยมันมีการลงไปซีดซอยได้ทางปลายไปลง
แม่น
เดี๋ยวนี้พักผ่อน
ก็เลยไปผูกแขน
แม่น้องเมย์ไปผูกแขนหมู่เพิ่น
หมู่ นั่น
ก็ซีกับพ่อตาอีกสองคน
นั่น นั่น
อ้าวเว้าอีกบายดีพ่อแม่ไหมลูก
<laughs> จะ ทุญาเด้อลูกทุญาหน่อยเด้อ ทุญาบ่เฮ็ดเด้อ
น่าน่าน่า
อยากเล่นเด้อฮะ
โศกจอมป่วน
หึอย่าไปหาแม่ใหญ่บ่ อย่าไปหาแม่ใหญ่
อ๋อบ่มาน้ำใหญ่ก็ได้ลูกแม่
ใหญ่เฮ็ดอันนั้นลูก
ใหญ่สอยหน่อไม้ก็ได้
ศีลมันแล้วนี่ปวดตรงตัวพักผ่อน
นั่น นั่น
แม่ต้าเสียนสอยหน่อไม้ซุป
นั่นนั่นนั่น
พี่น้องเอ้ย
นั่นอยากเล่นบ่ให้เล่นเด้อ
ซุปกินตอนเที่ยงนั่นแหละ
แดดเรามานี่
เห็นได้พ่อแม่สิให้ได้อ
บ่เฮิงดอกเพราะว่ามันซุปนะเพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้วก็มี
มันนี่แดด
นั่นอยากไปนำแม่บัดนี้
แต่เฮา อันเฮาสอยแล้วแล้วก็เฮาก็มีน้ำยานาง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาพาไปมา มาพาไปมา
เอามาไม่เอาให้มาไม่เอาให้
มาเช้านี่พัน
นั่นน่ะในมือก็มีเลย
ศีลมันอยู่โอ้ย
ทุญาเด้อลูก
ทูจ้าพ่อแม่ดู ทูจ้าพ่อแม่
น่ะ
นี่ใช่มาก
ทุญา
ซุปก็มันก็สิบ่ยากสำแกงพี่น้องเพราะว่ามันสิบ่ได้รอซ่าแต่ว่าเฮาอู้น้ำยานางใส่นี่น้ำยานางแล้วเฮาก็เอาลงอุใส่แล้วก็ พอดีน้ำยานางมันจืดแล้วเฮาก็ลงข้าวคั่วผักหอมลงเลย นี่แหละมันสาตัวนี้แหละสาตัวสอยนี่แหละ
อันนี้ที่
ตอนนี้เฮากำลังแม่ต้ากำลังยีใบยานางปรุงเลย
แม่นนี่ใบยานาง นี่เอาแต่น้ำมัน นี่เอาแต่น้ำเขียวมัน ต้องทาสิปั่นก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิหมุนลงบดปั่น นี่เอาแต่น้ำเขียวมันพี่น้อง น้ำยานางอุใส่ อุใส่ชุบน้ำใหม่ ยานางเขาก็จะอึดแหน่ก็เลยบ่ได้หลาย มากินน้ำเด้อพี่น้องสุขุสุคน FC ทุกท่านมาเด้อ กินสุปหน่อไม้พี่น้อง เขาก็กินข้าว ง่ายโดดเลยเนาะมัน2 โมง เพราะว่า เพลียน้ำไปเห็ดเวียกแน่ มาแล้วก็นอนพักผ่อนกองกันอยู่ เหมือนสีดมัน เนาะไว้ สุปหน่อไม้นี่น้ำยานางใส่แล้วก็ลงน้ำปลาแดก เขาก็ไปอู้ เกลือแป้งนัวไปอู้อู้มา ให้มันเย็นนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมผักหอมลง พริกลง กินได้พี่น้องเลยบ่ได้ยากสุปหน่อไม้ อาจจะมาลงหม้อกันเลยพี่น้อง เอาก็สิเอาลง น้ำยานางอูพี่น้อง ลงน้ำยานางไปแล้ว ตามด้วย น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกสดเลยพี่น้อง แดกสดเลย น้ำปลาแดกลวกเอาเด้ เอาเอาเอา ตามด้วยผงนัว ผงนัวกันยังบลายพี่น้อง เราก็สิไปอู้กันก่อนพี่น้องเอ้ย อู้มัน น้ำยานางเขากันเราก็สิมาปรุงใส่ข้าวคั่วผักบัวหัวหอมแล้วก็กินได้พี่น้องถ้าเบิ่งน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ลงใบหมักซังพี่น้อง ใบหมักซังอ่อน ใบหมักซังอ่อนใส่ชุบหน่อไม้พี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย มากินน้ำเด้อมากินน้ำเด้อ สุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง ไม้ไผ่แม่ต้าไปหาเมื่อวานเลย ลงใบ หอมลง เกลือลงไปนิดหนึ่ง พริกผงพี่น้อง <coughs> โอ้ย ข้าวคั่ว ลามันเข้ากันพี่น้อง ป้ามันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมดจอมาเด้อหมดจอมาเด้อ สูบหน่อไม้ใส่ใบหมกสังอ่อนใส่หอมบัวแล้วก็หอมป้อม เสียที่แต่มันบ่มีผักแป้นพี่น้อง <coughs> แล้วอยากจามพริกหวาน พี่น้องแต่แซ่บดีพี่น้องไอ้หมดจอมาเด้อหมดจอมาเด้อ มาซีมาก่อนจ้าของเค็ม สุดยอด แซ่บนานๆได้กินพี่น้อง คนไรเฮาหามาแบบมันได้กิน แกง เมื่อวานเด็กก็แกงแน่เนาะแกงแน่แล้วเฮาก็ต้มไว้สุกแน่ แซ่บเลยพี่น้องพอๆกันตอนกินแล้วพี่น้องใส่ลงไปเบิดแล้ว มาเด้อพี่น้องเข่าละทั้งนี้
สวัสดีปะลุงกินข้าวกันเด้อปะลุงเด้อ
กินข้าวบ่าย
กินข้าวบ่ายปะลุงนะ
<laughs>
บ่ายสามกินข้าวบ่ายสามปะลุง
เพราะว่าเฮาก็ข้าวเวียกพี่น้องเอ้ย
แม่น
อุ้ยเบิร์ดเบิร์ดมาอ่ะ
เนี่ย
เบื่อเบิร์ด
สุบแล้วล่ะได้สุบเบิดแล้ว
เบื่อบ่ตก
ต้มแล้วเบิดแล้ว
เรื่องเนี่ย
ไอ้ยังพวกเขาไอ้เม็ดติดยัง
บายไปเลย
อ้าวบาดอีกแล้ว บาดเห็นยัง
บายนั้นหนึ่ง
อืมก็
ได้มีดปาดออกมาซุป
มาพี่อ้าย
เด้อพี่น้องสุขุมทุกคน FC ทุกท่าน
มามาเด้อปัญญามีใหญ่เด้อ
ใหญ่ใหญ่มาเด้อบัวพันธุ์มาเด้อ
ตาอะไรก็พันเด้อ
ตามาเด้อกินข้าวซุปหน่อไม้ ซื้อมือมาตาเองซุปหน่อไม้ค่ะ
มาทางนี้อ้อยมาทางนี้
มาหน่อย
อืม
บวกดิบขนออยู่ใส่
แม่น เปลี่ยนขางทางนี้มันบ่ค่อยแจ้ง กินกับม่วงสุก กินกับม่วงสุก ใส่ลูกใส่ ใส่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รู้สึกกันเลย
โชคแสบ โชคแสบไม่ธรรมดา โชคแสบไม่ธรรมดา ใส่ใส่ใส่ ใส่ลูกใส่ เออเอานมเอาให้แม่เอาให้นม เออ เดี๋ยวกินนม กินนมไปลูกเด้อ
แม่มแม่มบ่
มัมมัม เออ นี่นี่นี่ เบิ่งแม่ใหญ่เอาให้กิน เออ อืม อืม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  โอ้ยแสบแสบ กวนขนาดพี่น้องเอ้ย เอามาลงลูกอุ้ย มาลงลูก ไป ไปหา แน่
ใช่ใช่ใช่เออปาดก่อน
ปาดก่อนปาดก่อนปาดก่อน ปาดก่อนปาดก่อน
อ้าว
แน่
เอาเลย
สมอ่ะ
แน่แน่ มาข้อไหนมาอันหนึ่งมา อันหนึ่ง
ปันกัน
มาตัวนี้มามามาตัวนี้มา
ปันกันปันกัน
มาเอานี่ มันก็เป็นฟันอยู่ได้เพิ่นก็เอาอันน่ะ พ่อว่าแดดหน่อย
เอามา
พวกไปเชียร์หยาพอให้
เป็นครับเอามานะเอา
ไปไหนก็ห่มแล้วป่ะ
เออ
เป็นครับเอามานะเอา
เอาลงแล้ว
ไอ้น่ะ
อืม
อ้อย ชุบหน่อไม้ใส่ผักสัง
เอาสอง ว่า
ชุบหน่อไม้ใส่ผักสัง
หมักซัง ก็ยังว่าบ่ให้เว้าล้างเก้าบ่
อืม
บ่ให้เว้าน้ำล้างบ่
เฮ้ยเราบอกเขาก็อื่นแล้ว หนาวแล้วขึ้น
เอาขึ้นทางกันมา
ใส่แก้ตัวนั้นดิ
นี่ นี่เอา
มัน
เอา เอากินเบิดบาด
อืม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 
เจาะจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึง
จบแล้ว
ไปเป่า อืม อืม นั่งนั่งนั่ง
มันมีรถกว่ากันเลย
นี่ <laughs> เอ๊ะหัวอีกได้นั่ง หัวอีกอาสบายดีพ่อแม่เด้อลูก บายดีพ่อแม่ บายดีพ่อแม่
มันได้ครับไปนั่งรถเอื้อย
บายดีพ่อแม่
เขาไปอยากลง
เถิดยังอ่ะ
ไปนั่งรถต้องเงินเขาไปอยากลง
อืม เขาอยากได้บ่ เขาอยากได้รถนะ อ้าวห้องสนุกก็เจ้า จับนะจับนะ
ไป
จับ ห้องสนุกก็เจ้า อืม
อ้าวอยากลง
<laughs> อือ
นั่นนั่นนั่น
อือ
น้องเพชรชุบหน่อไม้ใส่ผักสัง
นะ
ชุบหน่อไม้ใส่ผักสัง
นั่งลง
โอ้โหว่าสุกหรือไม่
เออ
ไม่ก็ม่วงไปอยู่นำพ่อ
เอานะ
มากินนะมา มาแม่เอาน้ำให้กินมา
ให้กินลูกแม่หรือว่าได้กินเนาะหน้าเนาะ
กินเลย
เอื้อเอื้อ
กินมาหนัก
ไปที่เขาบอกหมักสู้มาเด้กินหมักที่แป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด
อิ่มแล้วสะ อิ่มแล้วปะลุงสะ อืม
เอาให้งอนแน่
ใส่ลูกแล้วพี่น้องมาฮะนี่ก็สมมาพาควรและแม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
งอนน้ำมะม่วงนี่เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูความส้มซอยเสียซอยด้านซ่องน้องมิดซ่องเบาตาแล้วก็ซ่อง
นี่มะม่วงนี่เอา
แม่ฟังเด้อป่าลุง
แม่ต้านำในเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายด
มะม่วงนี่เลีย